สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะ Blu-ray Box Set ครับ เป็น Collector Set นะครับ ไม่ใช่ Collector สิ เป็น Collection Set นะครับ ของ Avataro Sentai Donbrothers นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเซตหนึ่งนะครับ ก็เป็นแผ่น Blu-ray สองแผ่นนะครับ เบื้องหลังแผ่นหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่เบื้องหลังสิ นี่เป็น episode หนึ่งถึงสิบสองนะครับ แผ่นหนึ่งแผ่นสองนะครับ เหมือนเบื้องหลังนะครับ พิเศษแถมให้ด้วยนะครับ ทั้งหมดก็น่าจะออกมาเป็นสี่แผ่นนะ อันนี้คือแผ่นหนึ่ง แผ่นที่สองก็น่าจะออกมาเดือนสิบสองนะครับ ของปีนี้เนาะ อันนี้ก็เดือนสามปีหน้าครับ แล้วก็เดือนหกปีหน้าครับ ที่สี่อืม เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนนะครับ อ้าว ตอนนี้มีที่แกะอยู่แล้วอ่ะโถเราก็ฉีกไปเรียบร้อยนะครับโอเค เข้ามาก็ตัวนี้ก็จะเป็นเปล่าๆนะครับ มีปริ้นมาอย่างนี้ แล้วก็แผ่นครับ เป็น Blu-ray Collection หนึ่งนะครับ โอ้ อ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออกอยากดู นี่คือ Special Feature Special Feature ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะ แล้วก็มีอะไรบ้างจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็เปิดมาก็จะเป็นแผ่นหนึ่งแผ่นสองครับ ในด้านนี้คืออะไร ขอเปิดดูก่อนนะครับ อันนี้เหมือนจะลงทะเบียนอะไรสักอย่างเนาะ แล้วก็มีโปสการ์ดมาให้นะ อันนี้เป็นโฆษณานะครับ มา on sale แล้ว แล้วก็ booklet อ๋อ เป็น booklet นี่เป็น booklet อืม booklet ว่าตอนที่หนึ่งเป็นอย่างนี้ ตอนที่สองที่สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบสองอืม สวยงามครับ โอเค เดี๋ยวจะไปลองดูก่อนนะว่าเป็นไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมได้ดูแล้วนะครับ แผ่นหนึ่งนะก็จะมีประมาณแบบ เบื้องหลังของสีชมพูนะ แล้วก็สีแดงนะที่มาดู เอ่อ รีรัน แล้วก็เล่าเรื่องนะครับ แต่เราก็ไปไม่ออกเนาะว่าเขาพูดอะไรกัน แล้วก็จะมีวิดีโอวันเปิดตัวนะครับ ก็คือวันที่เปิด แนะนำตัวละครนะว่ามีใครบ้างนะ ส่วนแผ่นที่สองก็จะมี donbrother แล้วก็ วี เอส Kamen Rider Den-O นะครับ ซึ่งผมไม่เคยดู Den-O นะ ดูเป็นไง แต่ว่าก็เหมือนจะเป็น teaser ตลกๆนะครับ ประมาณ สามสี่ ตอนนะครับ แล้วก็อย่างที่เขาบอกครับ เป็นตอนที่ เจ็ดถึงสิบสอง นะครับ ทั้งหมดจะมี สิบสอง ตอนนะ สองแผ่น แล้วก็จะมีมิวสิกวิดีโอด้วย สุดยอดไหมล่ะ มิวสิกวิดีโอแบบเต้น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 นะ <laughs> ของแบบห้าคนนะครับ เอาคนแล้วสิ ซื้อจอหกคนแล้วนะ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้า collector ชุดสองมา คอลเลคชันชุดสองมา แล้วก็จะมาแกะให้ดูนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ อ้อ แล้วก็ใบที่เป็น คิว อาร์ code อะ มันคือแบบ ความคิดเห็นเนาะว่าซื้อมาแล้วรู้สึกไง โอเค บ๊ายบายครับ